อาจารย์ยิ่งศักดิ์ตอบสาเหตุยุติบทบาทพิธีกรรายการดังเพราะป่วยหนักจริงไหม แจงชัด กลางไลฟ์อาจารย์ยิ่งศักดิ์ตอบสาเหตุยุติบทบาทพิธีกรประจำรายการคนดังนั่งเคลียร์ไม่ทำแล้วเพราะมีปัญหาสุขภาพจริงไหม จากข่าวเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2568 ที่ทางเพจ Facebook ช่อง 8 โพสต์แจ้งข่าวอย่างเป็นทางการว่า อาจารย์ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์ประกาศยุติบทบาทการเป็นพิธีกรรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางสถานีโทรทัศน์ของช่อง 8 ในเครือ RS Group หลังรับหน้าที่เป็นพิธีกรประจำรายการมานานถึง 12 ปี โดยจะมีผลตั้งแต่วันที่ 20 มกราคมนี้เป็นต้นไป ซึ่งแน่นอนว่าการยุติบทบาทกระทันหันได้ทำเอาแฟนรายการต่างใจหายเป็นอย่างมาก ล่าสุดอาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุการลาจอรายการคนดังนั่งเคลียร์ผ่านทางไลฟ์ส่วนตัว โดยได้กล่าวขอโทษแฟนๆทุกคน พร้อมบอกว่าไม่ได้ป่วยหนักอย่างที่หลายคนเป็นกังวล แต่ด้วยความที่มีอายุแล้วก็อาจไม่สะดวกที่จะขับรถไปทำงาน หรือกลับบ้านดึกดื่น และถึงจะไม่ได้ทำหน้าที่พิธีกรแล้ว แต่ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุนรายการต่อไป อาจารย์ยิ่งศักดิ์ยังได้กล่าวไว้ในช่วงตอนหนึ่งของไลฟ์ดังนี้ ถามตลอดสัปดาห์ ฉันป่วยเป็นอะไร ไม่ไปทำงาน เป็นหนักหรอ สาหัสหรอ เฮ้อ มีข่าวมาว่าฉันป่วยหนัก ไม่รู้ใคร ตายละ ก็มีเหตุผลของเราหน่อยนึง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับป่วยใกล้เป็นใกล้ตายขนาดนั้น เนี่ย นั่งให้เห็นอยู่เนี่ย เรื่องคนดังนั่งเคลียร์ อาจารย์ไม่ได้ไปจัดแล้วนะ ขอโทษแฟนทุกคน คิดว่าอาจารย์ก็มีอายุขับรถไปมาก็นะ กลับบ้านก็มืดๆค่ำๆ แพ้แรง ต้องขออภัยด้วย เอาหนักคนเก่งๆเขามี ตามไปดูกันให้การสนับสนุนอย่างที่อาจารย์เคยทำนะ อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไปนะ เขาทำกันเก่งๆทุกคน ทั้งนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้แย้มถึงแผนในอนาคตของตนเองไว้ด้วยว่า บั้นปลายชีวิตวางแผนอยากจะเปิดร้านกาแฟร้านขนมเล็กๆที่ต่างจังหวัด ได้เตรียมการไว้แล้ว แต่คงไม่ทำอะไรใหญ่โตตามกระแส หวังแค่จะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม